สำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมล้อขนาด สิบเก้า และ ยี่สิบ สวัสดีครับเพื่อนอยู่ ดี เอ็ม เอส Space นะครับวันนี้อยู่กับผมในช่วงงานขายก็มานะครับแน่นอนครับอยู่กับผมในช่วงนี้ก็ต้องมีสินค้าดีๆมานำเสนอแล้วก็มาขายของนั่นเองง่ายๆนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยไม่พลาดคลิปดีสาระดีๆสำหรับคนแต่งรถนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมล้อขนาด สิบเก้า และ ยี่สิบ นะครับแน่นอนนะครับพอเป็นล้อไซส์นี้นะที่ร้านเราเนี่ยจัดจำหน่ายล้อแท้เป็นหลักนะครับล้องานเทียบงานก๊อปอาจจะไม่ค่อยมีให้เลือกแต่เราจะเน้นเป็นล้อแท้นะครับแล้วเราพาเพื่อนๆไปชมกันว่าที่ร้าน Racespec เนี่ยมีล้ออะไรให้เล่นกันบ้างนะครับแน่นอนนะครับล้อพิกัด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับรถอย่าง Accord Camry ซี อาร์ วี หรือจะเป็น Sienna นะครับรถญี่ปุ่นขนาดใหญ่นั่นเองหรือจะเป็นพวก ซี เอ็กซ์ ไฟว์ หรือจะเป็นรถยุโรปนะครับ Benz บี เอ็ม นะครับใส่ สิบเก้า ยี่สิบ ได้สบายๆส่วนสเปครายละเอียดนั้นนะขึ้นอยู่กับรุ่นรถเป็นหลักนะครับวันนี้เราจะพามาชมนะครับล้อต่างๆนะครับที่ร้านเรามีจำหน่ายและทำไมต้องมาที่ Racespec แน่นอนเพราะว่าเรามีล้อหลากหลายให้เพื่อนๆได้เลือกแล้วก็เป็นล้อแบรนด์ล้อแท้ล้อคุณภาพล้วนๆนะครับไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าที่ร้านเรามีล้ออะไรแล้วก็เดี๋ยวเราจะแนะนำเพื่อนๆเนี่ยได้เห็นภาพเลยว่างบประมาณตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยที่คุณจะได้ล้อแต่งขนาด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยคุณจะได้ล้ออะไรแล้วก็ยางเนี่ยนะครับเราจะเลือกประกบยางอะไรให้กับลูกค้าเพื่อที่จะให้คุณลูกค้าได้ยางคุณภาพไปใช้นะครับผมโอเคไม่เสียเวลาครับไปดูกันเลยฮะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่อยากจะเปลี่ยนล้อขนาด สิบเก้า หรือ ยี่สิบ นะครับให้เหมาะกับรถเพื่อนๆเนี่ยแน่นอนครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายนะครับแล้วล้อทุกวันนี้นะครับมีให้เราเลือกหลากหลายมากๆแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าล้อแต่ละตัวเนี่ยนะครับทำไมถึงราคาถึงแตกต่างกันนะครับผมจะแยกแยกง่ายๆแล้วกันนะครับเรื่องเทคโนโลยีการผลิตล้อเรื่องแบรนด์ล้อจะมีส่วนสำคัญในการตั้งราคาหนึ่งคือถ้าเป็นแบรนด์ล้อแท้นะครับเขาก็จะมีมูลค่าแบรนด์ของเขาโดยเฉพาะแบรนด์ชั้นนำระดับโลกอย่าง bbs เอ ดี วี วัน vossen ก็จะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงมากและฐานผลิตของเขาเนี่ยจะอยู่ที่โซนยุโรปหรือบางตัวอย่าง bbs เนี่ยถ้าเป็นล้อ Force เนี่ยเขาจะผลิตที่ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นราคาล้อเหล่านี้จะอยู่ในเรทประมาณ สองแสน กว่าบาทถึงประมาณ ห้าแสน กันเลยนะครับเพราะฉะนั้น ด้วยมูลค่าแบรนด์แน่นอนครับมีส่วนสำคัญในการตั้งราคา สอง คือเทคโนโลยีการผลิตล้อ เทคโนโลยีการผลิตล้อเนี่ยนะครับเราก็จะแยกง่ายๆ ผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วในหลายๆคลิปนะครับว่าเทคโนโลยีการผลิตล้อเนี่ยแยกง่ายๆ สาม แบบให้เราเข้าใจง่ายก็คือเทคโนโลยี casting ก็คือการหล่อขึ้นรูป สอง เทคโนโลยี flow forming ก็คือนะครับหน้าก้านจะเป็นการหล่อขึ้นรูป แต่ท้องล้อจะมีการรีดเบา ไล่อากาศนะครับเป็นการรีดขยายเพื่อที่จะให้น้ำหนักล้อเนี่ยเบาลงนะครับและเทคโนโลยีชั้นสูงสุดในการผลิตล้อก็จะเป็นเทคโนโลยี forged นะครับก็คือเป็นอลูมิเนียมแท้นะครับเอามา ซี เอ็น ซี กัดลายขึ้นรูปนะครับให้เป็นดีไซน์ต่างๆ ตามที่แบรนด์นั้นๆเขาออกแบบและดีไซน์กันมานะครับ โอเค เราจะมาว่ากันที่เริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นนะครับที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆก็คือล้อเทคโนโลยี casting ที่เป็นล้อแท้นะครับล้อแท้ที่เป็นเทคโนโลยี casting นะครับ แน่นอนครับ เราจะต้องนึกถึงแบรนด์นี้เป็นอันดับแรกก็คือแบรนด์ Nich Road Wheel นะครับหรือแบรนด์ Nich นั่นแหละนะครับแบรนด์ Nich เนี่ยเป็นแบรนด์อเมริกานะครับล้อที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี casting ของเขาเนี่ยนะครับจะ ใช้ฐานการผลิตที่ประเทศจีน เพราะฉะนั้นเราจะได้ล้อแบรนด์ล้อแท้ที่มีราคาไม่สูงมากนัก ขนาด สิบเก้า นิ้วเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าบาท ส่วน ยี่สิบ นิ้วอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอยู่ที่รุ่นนะครับส่วนจัดโปรโมชั่นพร้อมยางเนี่ยนะครับก็จะมีเริ่มต้นขอบ สิบเก้า เนี่ยเริ่มตั้งแต่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือขอบ ยี่สิบ เริ่มตั้งแต่ หกหมื่นเก้าพัน บาทคำว่าเริ่มต้นต้องเข้าใจนิดนึงนะครับคำว่าเริ่มต้นของยางเนี่ยคือยางที่ถูกที่สุดนะครับยางที่ถูกที่สุดของร้านนะครับเพราะฉะนั้นคือยางเราก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ยางไทย อย่างเช่น Bridgestone เป็นต้น แต่ว่าต้องบอกนิดนึงยางเหล่านี้นะครับผมไม่อยากให้เพื่อนๆต้อง fix cost ว่าจะต้องเริ่มต้นเท่านั้น เพราะว่ารถบางรุ่นเนี่ยนะฮะเราไม่สามารถใช้ยางที่เป็นยาง เริ่มต้นได้ ก็ว่ากันตรงๆ เพราะว่าด้วยโครงสร้างด้วยรายละเอียดของเนื้อยาง ด้วยชั้นผ้าใบ มันอาจจะไม่ได้รองรับน้ำหนักของรถขนาดใหญ่หรือรถบางรุ่นที่จะต้องการใช้ยางที่เป็นยางคุณภาพสูง เพราะฉะนั้น หลักๆเนี่ยให้เพื่อนๆเข้าใจไว้ว่าคุณภาพยางก็ตามราคา ตามราคา เพราะฉะนั้นเรามีแบรนด์ชั้นนำให้เลือกทุกแบรนด์นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์มิชลิน Bridgestone โตโยต้าโยโกฮาม่าฟอลเคนดันลอปนะครับถือว่าเป็นยางระดับท็อปหรือจะเป็น Continental Pirelli นะครับ แบรนด์เหล่านี้ถือว่าเป็นแบรนด์คุณภาพระดับโลกนะครับราคาก็อาจจะลดหลั่นกันไปตามรุ่นรถนะครับเพราะว่า หนึ่ง คือไซส์ยาง สอง คือยางนะครับก็จะมี สอง รูปแบบด้วยกัน ยางที่ใช้กับรถยุโรปก็เป็นยาง run flat ก็จะมีราคาที่สูงขึ้นไป ยางเหล่านั้นก็จะติดกับพวกรถ benz บี เอ็มในหลาย ๆ รุ่นนะครับยาง run flat เหล่านี้ก็อาจจะต้องใช้เป็นแบรนด์ชั้นนำอย่าง Pirelli Michelin Continental เป็นต้น เพราะฉะนั้นเรื่องรายละเอียดของยางเนี่ยนะครับอยากให้เพื่อนๆปรึกษานะครับเราจะได้คุณภาพ ยางที่เหมาะกับการใช้งานของเรา แล้วก็เหมาะสมกับราคาที่เราจะต้องจ่ายนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับแบรนด์ Nich เนี่ยนะครับก็คือเป็นแบรนด์ล้อแท้ที่ราคาเนี่ยจับต้องง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยคนที่ใส่ล้อแท้ใน step ที่เขาไม่ได้จะจ่ายสูงมาก แต่อยากได้ล้อเป็นล้อแท้นะครับ Nich ก็จะได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับดีไซน์ของล้อ Nich ก็ค่อนข้างจะหลากหลาย แล้วก็ครอบคลุมทั้งรถญี่ปุ่นแล้วก็รถยุโรปนะครับเดี๋ยวผมจะประมวลภาพให้ดูนะครับว่าล้อ Nich งานติดตั้งจากทางร้านไปเนี่ยนะฮะมีประมาณไหนกันบ้าง ถ้าใครชอบดีไซน์ไหนก็สามารถเข้าไปแคปหน้าจอส่งมาให้ผมได้ หรือผมจะทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์ของ Nich ไว้ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเข้าไปเลือกชมกันว่าล้อตัวที่เพื่อนๆอยากได้เนี่ยมีนำเข้าในประเทศไทยหรือเปล่า หรือสามารถสั่งผลิตได้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากได้ล้อแท้ในงบประมาณเริ่มต้น นะครับ แน่นอนครับแบรนด์ Nich เป็นแบรนด์ที่เพื่อนๆจะต้องนึกถึงและเราก็จะแนะนำให้เพื่อนๆว่าโอเคถ้าคุณอยากได้ล้อแท้ที่มีคุณภาพและราคาสวยๆ Nich เลยครับนะฮะตอบโจทย์ ความแข็งแรงความสวยงามมีดีไซน์ครอบคลุมแน่นอนนะครับ เราว่ากันต่อที่ล้อที่เป็น step ต่อไปในแบรนด์ล้อแท้ที่มีคุณภาพขึ้นใน step หนึ่งนั่นก็คือล้อ Flow-forming นะครับล้อ Flow-forming เนี่ยนะครับเป็นล้อเทคโนโลยีรีดเบานะครับจะทำให้ล้อมีน้ำหนักเบาขึ้น แล้วก็ยังคงมาตรฐานความแข็งแรงตามมาตรฐานของล้อแท้ แบรนด์ที่ได้รับความนิยมในบ้านเราทุกวันนี้ที่ Racespec มีจำหน่ายก็คือแบรนด์ สามศูนย์ห้า Force นะครับ stance นะครับ Wurtini คือล้อเหล่านี้เป็นแบรนด์อเมริกานะครับซึ่งจะมี vossen ที่ผลิตอเมริกา นอกนั้นนะครับอย่าง Wurtini อย่าง stance หรือจะเป็น สามศูนย์ห้า Force ก็จะผลิตไต้หวัน Made in ไต้หวัน เพราะฉะนั้นราคาจะย่อมเยาวกว่า โดยเฉพาะ สามศูนย์ห้า Force เนี่ยราคาจะจับต้องง่ายมากนะครับในราคาที่แบบโอเค แถมล้อลายสวยด้วยนะครับยังไงผมจะลงรูปที่เป็นล้อ สามศูนย์ห้า Force ล้อ Wurtini ล้อ stance ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าเป็นลายลักษณะไหน ซึ่งราคาส่วนที่ราคานะครับ สามศูนย์ห้า Force เนี่ยจะอยู่ในราคาประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทในล้อขอบ สิบเก้า แล้วขอบ ยี่สิบ จะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ Wurtini ก็จะราคาพอๆกันนะครับส่วน stance ก็จะราคาสูงขึ้นไปสักเล็กน้อยนะครับขอบ สิบเก้า เนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาท แล้วก็ขอบ ยี่สิบ เนี่ยจะอยู่ประมาณ แปดหมื่น บาทนะครับ ส่วน vossen นะครับราคาก็จะสูงที่สุดเพราะว่าล้อเขาเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับ แล้วล้อตัวนี้นะครับในซีรีส์ของเขาจะชื่อรุ่นว่า Hybrid Force นะครับ จะมีหลาย ๆ รุ่นนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูว่ามีรุ่นไหนบ้าง ตระกูล เอช เอฟ นะครับ เอช เอฟ สาม เอช เอฟ ห้า ประมาณนี้นะครับ ล้อราคาอยู่ใน rate ประมาณ เก้าหมื่น ถึงแสนต้นๆนะครับ อยู่ที่สีอยู่ที่รุ่นด้วยนะครับซึ่งใครที่มีงบประมาณใน step นี้ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือรถยุโรปนะครับเพราะว่ารายละเอียดสเปครถแต่ละรุ่นเนี่ยก็ต้องมาดูกันว่าตัวไหนที่มันสามารถใส่ได้บ้างนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ลืมพูดถึงไปก็คือแบรนด์ Vorsteiner นะครับ Vorsteiner ก็จะเป็นล้อแบรนด์อเมริกาผลิตด้วยเทคโนโลยี flow forming เหมือนกันนะครับลายสวยเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นล้อที่ made in ยู เอส เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ยนะครับราคาจะอยู่ใน rate ประมาณแสนต้นๆเหมือนกันนะครับราคาจะพอๆกับ vossen สนใจล้อ Vorsteiner ทางเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับ step ต่อไปเนี่ยเราจะมาว่ากันที่ล้อราคาแตะแตะแสนกันบ้างนะครับแตะแตะแสนหรือแสนต้นๆกันบ้างอย่างล้อแบรนด์ wwork นะครับล้อที่เป็นล้อ Made in Japan แท้ๆใครที่เป็นคนที่ชอบแต่งรถในสไตล์ วี ไอ พี ในสไตล์เรียบหรูนะครับแบรนด์นี้ถือเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมมากๆในบ้านเราแล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะครับโดยเฉพาะคนที่ขับ Alphard Vellfire นะครับใครที่สนใจล้อแบรนด์ wwork Racespec ก็พร้อมจำหน่ายนะครับล้อขนาดขอบ สิบเก้า นิ้วขอบ ยี่สิบ นิ้วเนี่ยขอบ สิบเก้า ในราคาประมาณสักแสนนิดๆส่วนขอบ ยี่สิบ ราคาอยู่ประมาณสักแสนสองถึงแสนสามแล้วแต่สีแล้วแต่สเปคนะครับสิ่งที่คุณจะได้จากล้อ wwork ก็คือเรื่องความใสความวาวของเลกเกอร์นะครับเรื่องการทำสีของเขาบอกบอกเลยว่านะครับดูแพงดูคุณค่าดูสวยงามสมราคามากๆใครที่ชอบแต่งรถในสไตล์เรียบหรูดูแพงดู วี ไอ พี ก็ wwork นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนลายไหนเนี่ยที่เราจะมีจำหน่ายบ้างแล้วก็มีติดตั้งไปแล้วบ้างโอเคขึ้นภาพให้ดูเหมือนเดิมนะครับส่วนที่ราคาแน่นอนครับอยู่ใน rate ประมาณแสนกว่าๆนะครับไม่ได้ถึงกับแสนกลางอยู่ใน rate ประมาณแสนต้นๆแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ลายนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเรามาดูล้อที่เป็นเทคโนโลยีสูงสุดในการผลิตนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นล้อที่เป็นล้อที่ดีที่สุดละกันเพราะว่ามันก็คือล้อ Force นะครับล้อ Force เนี่ยนะฮะเป็นล้ออลูมิเนียมแท้ๆกลัดขึ้นลายนะครับมีความหนาแน่นของอลูมิเนียมที่ดีที่สุดเพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมแท้นะครับเพราะฉะนั้นล้อ Force จะมีน้ำหนักเบา balance ล้อดีที่สุดนะครับโดยเฉพาะล้อ monoblock ล้อหรือล้อหนึ่งชิ้นนะครับ Force monoblock หรือ Force หนึ่งชิ้นจะเป็นล้อที่มีน้ำหนักเบาที่สุดแต่ถ้าเป็นเกรดอลูมิเนียมในการผลิตล้อ Force เนี่ยนะครับส่วนมากจะอยู่ที่เกรดอลูมิเนียมหกศูนย์หกหนึ่งนะครับก็คือเป็นเกรดล้อ Force ที่ผลิตกันทั่วไปหรือจะเป็นระดับ top ไปเลยระดับที่แบบน้ำหนักเบามากๆแล้วก็แข็งแรงมากๆก็จะเป็นอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าอันนั้นก็จะราคาสูงขึ้นไปอย่างแบรนด์ bbs ที่เป็นรุ่น อาร์ ไอ ดี เป็นต้น ตัวนี้จะอยู่ใน rate สามแสนกว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นคือล้อ forged ที่จะนิยมกัน แล้วก็นิยมเอามาทำผลิตล้อกัน แล้วก็นิยมใส่กันตอนนี้ก็จะเป็นเกรดอลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง นะครับ แบรนด์ที่ผมจะพูดถึงก่อนเลยตอนนี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่มาใหม่นะครับ เป็นแบรนด์ไต้หวันนะครับ ตอนนี้ก็ผลิตส่งออกที่อเมริกา แล้วก็ผลิตส่งมาที่ไทย มีดีไซน์เพิ่มขึ้นมาจากช่วงแรกเนี่ยมีอยู่แค่ สอง ลาย ตอนนี้มา ห้า ดีไซน์ให้เลือกแล้ว นั่นก็คือล้อแบรนด์ Red Force นะครับ แบรนด์ Red Force เนี่ยเป็นล้อ Forged Monoblock หนึ่งชิ้นที่มีราคาที่สวยงาม แล้วก็ละดีไซน์ของเขาลายของเขาเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมาก แล้วก็เรื่องงานสีนะครับ ผมบอกเลยว่าคุณภาพเขาเกินราคานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณต้องการล้อ forged ในราคาที่จับต้องง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ดีไซน์สวยงามนะครับ มีประมาณ ห้า ดีไซน์ให้เลือก ผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจล้อ Race Force ก็ติดต่อสอบถาม หรือจะสามารถสั่งตัดก็สามารถสั่งตัดสั่งผลิตได้ตามสเปครอของประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับ ล้อเปล่าเนี่ยขอบ สิบเก้า เนี่ยอยู่ที่ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขอบ ยี่สิบ อยู่ที่ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้เนี่ยนะฮะยังไม่รวมยางนะครับ เป็นล้อเปล่า ปกติแล้วเนี่ยล้อ forged monoblock ถ้าเราจะสั่งผลิตส่วนมากราคาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับ ซึ่งตอนนี้เราสามารถจับจองล้อ forged ในราคาไม่ถึงแสนกันได้แล้วนะครับ แถมนะครับล้อมีความสวยงามแล้วก็มีดีไซน์ที่หล่อเหลานะครับ ใครที่สนใจล้อ forged คุณภาพสูงในราคาน่ารักน่ารัก Race Force เป็นแบรนด์ที่น่าจับตามองมากๆในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ส่วนใน step ต่อไปนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นล้อแบรนด์ที่ เราพูดถึงไปแล้วใน ตัวเทคโนโลยี Flow-forming ก็คือล้อ สามศูนย์ห้า Force นะครับ สามศูนย์ห้า Force เนี่ยนะครับเขาไม่ได้มีแค่ล้อ Flow-forming นะครับเขามีล้อ Force สองชิ้นด้วย ล้อ Force สองชิ้นเขาเนี่ยแยกออกเป็น สอง ส่วนนะครับ ล้อ Force สองชิ้นที่เป็นก้าน Force แล้วก็ท้อง Flow-forming นะครับ ตัวนี้เนี่ยท้องจะใช้ลักษณะการรีดเบานะครับ ส่วนก้านจะเป็นก้าน Force นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเลือกก้านเลือกขอบเลือกหมุดได้ตามที่เราต้องการ แถมส่วนที่ราคาก็จับจองง่ายมากกว่าล้อ สอง ชิ้นทั่วไปนะครับ ราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ใน rate ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ในขนาด ยี่สิบ ขอบ สิบเก้า จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คุณสามารถจับจองล้อ forged สอง ชิ้นได้แล้วนะครับ หรือจะเป็น forged ทั้งก้านและท้องเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ขอบ สิบเก้า อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ดีไซน์ของ สามศูนย์ห้า Force นะครับ จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หลายๆ ดีไซน์ หลายๆ ลายเนี่ยเขามีความสวยงาม มีความลงตัวมากนะครับ ในบ้านเราเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครนำเข้ามาเท่าไหร่ เพราะว่าราคาจริงๆ มันก็ค่อนข้างสูง ซึ่ง Racespec ตอนนี้ที่ทำคลิปอยู่นี้กำลังจะมีล้อเข้ามาเพิ่ม ใครที่สนใจล้อดีไซน์ที่กำลังจะเข้ามาเพิ่มก็ติดต่อสอบถามได้ หรือต้องการจะสั่งตัดก็ติดต่อสอบถามได้เช่นกันนะครับ ใช้เวลาในการผลิตประมาณ สี่สิบ สิบห้าถึงหกสิบ วันเช่นเดียวกันนะครับ และแน่นอนนะครับเมื่อพูดถึงล้อ Forged นะครับชั่วโมงนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นะครับล้อที่นิยมที่สุดในชั่วโมงนี้พศนี้นะครับนั่นก็คือ บี ซี Force บี ซี Force เป็นแบรนด์ล้อ Forged ที่ทำตลาดในไทยมาสักพักแล้วแต่ก่อนหน้านี้นะครับเขาก็จะได้รับความนิยมมากๆในกลุ่มรถซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตนะครับซึ่งในช่วงนี้ในช่วงปีนี้นะครับ Racespec ก็ นำ บี ซี Force มาทำตลาดในกลุ่มรถยุโรปแล้วก็กลุ่มรถตู้อย่าง Alphard Vellfire นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้มีทางเลือกในการใส่ล้อคุณภาพสูงนะครับดีไซน์สวยๆไม่ซ้ำใครมากขึ้นสามารถสั่ง custom สั่งสั่งตัดได้ตามสเปคที่เราต้องการเพราะฉะนั้นล้อเนี่ยมันจะไม่ได้ดูเกลื่อดูเกลื่อนอ่าอย่าง บี ซี Force ก็สามารถเลือกสีเลือกสเปคไม่ว่าจะเป็นสีก้านสีขอบนะครับสีหมุดได้ตามที่เราต้องการมีเฉดสีให้เลือกมากมายนะครับหรือใครที่ขี้เกียจรออยากจะเข้ามาแล้วมาเทียบล้อดูที่ร้านเราก็มีสต็อกพร้อมให้เพื่อนๆได้เลือกชมกันนะครับในรถหลายๆรุ่นก็สามารถ หยิบจับแล้วก็ติดตั้งได้ทันทีหรือรถบางรุ่นนะครับอาจจะต้องสั่งตัดตามสเปคแต่เราก็จะเห็นตัวจริงนะครับว่าล้อสีมันเป็นยังไงนะครับรายละเอียดก้านเป็นแบบไหนมากกว่าที่จะดูในแคตตาล็อกนะครับส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมก็แน่นอนครับเข้ามาสอบถามติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ Racespec นะครับผลงาน บี ซี Force ช่วงนี้บอกเลยว่า สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเราติดตั้งไปหลายสิบคันมากๆนะครับเพราะฉะนั้น ผมการันตีได้เลยนะครับว่าล้อ แบรนด์นี้นะครับ เรื่องสีสันเรื่องความสวยงามนะครับและเรื่องคุณภาพของล้อเนี่ยเป็นระดับสุดยอดจริงๆนะฮะ ส่วนราคานะครับถ้าเป็น Forged Monoblock เนี่ยราคาขอบ สิบเก้า อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ขอบ ยี่สิบ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ส่วนถ้าเป็นล้อสองชิ้นนะครับขอบ ยี่สิบ อยู่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ขอบ สิบเก้า อยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเงินสดมีส่วนลดให้เพิ่มเติมนะครับรายละเอียดเนี่ยผมบอกเลยว่าเวลาเพื่อนๆจะซื้อล้อซื้อยางนะครับเรื่องส่วนลดเรื่องอะไรเนี่ยเราคุยกันได้นะครับยังไงแวะเวียนเข้ามาปรึกษาสอบถามกันเรามีบริการที่ดีมีคำแนะนำดีๆให้เพื่อนๆอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านช่วงล่างนะครับแน่นอนนะครับสำหรับช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นหรือรถยุโรปที่เป็นรถพิกัดขนาดใหญ่นะครับเรามีส่วนลดเพิ่มเติมให้กรณีที่ติดตั้งล้อพร้อมยางที่เรานะครับไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นขนาดใหญ่อย่าง Accord Camry หรือ Alphard Vellfire ติดตั้งโช้ค อาร์ เอ็กซ์ อาร์ Tein H-Drive เรามีส่วนลดเพิ่มเติมให้ สามพัน ถึง สี่พัน บาทแล้วแต่รุ่นนะครับถ้าเป็นรถยุโรปนะครับเราก็จะมีโช้คอย่าง H-Drive Euro Spec หรือ สเต็ปขึ้นไปที่เป็นแบรนด์เยอรมันอย่าง Bilstein นะครับเรามีตั้งแต่ บี หก ยัน บี สิบหก นะครับหรือจะเป็นโช้คระดับท็อปของโลกตัวหนึ่งอย่าง เค ดับเบิลยู วี สาม นะฮะหรือจะเป็นแบรนด์รองของ เค ดับเบิลยู เป็นตัว เอส ที Suspension เราก็มีรองรับรายละเอียดสเปคนะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเพื่อให้ได้รายละเอียดแล้วก็เพื่อนๆสามารถสั่งได้นะครับในรถบางรุ่นที่จะต้องสั่งผลิตนะครับเราก็จะมีระยะเวลาแจ้งส่วนในส่วนต่อไปนะครับเราก็จะมาพูดถึงระบบเบรกนะครับเรามีเบรกแท้จำหน่ายทั้งเบรกแท้มือหนึ่งแล้วก็เบรกแท้ custom นะครับเบรกแท้มือหนึ่งอย่าง Brembo เอล เอส หรือจะเป็นเบรก ติดรถ benz อย่าง เอ เอ็ม จี หรือจะ เป็นเบรกติดรถ bmw อย่าง M Performance เราก็มีพร้อมจำหน่ายให้กับเพื่อนๆนะครับในรถรุ่นต่างๆที่เพื่อนๆขับอยู่สามารถสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดได้เลยนะครับส่วนเบรก custom เราก็จะมีจำหน่ายเช่นเดียวกันชิ้นงานทางร้านเราแน่นอนครับผลงานมากมายการันตีอยู่แล้วว่าเราใช้ใช้ชิ้นงานคุณภาพเบรกใช้เป็นปั๊มแท้ผ้าเบรกใช้เป็นผ้าเบรกแท้จาน custom hub custom ขา custom ของเราใช้เป็น สินค้าเกรดสูงล้วนๆนะครับผม โอเค นอกเหนือจากล้อยางช่วงล่างระบบเบรกแล้วนะครับนะฮะในรถบางรุ่นนะครับเราก็จะมีชุดแต่งจำหน่ายด้วยอย่าง Accord Alphard Vellfire Benz บี เอ็ม นะครับเพื่อนๆสามารถสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับชุดแต่งเหล่านี้ได้นะครับเราเลือกชิ้นงานที่มีคุณภาพหรือใครอยากได้ custom แบบใส่กับรถของเราเองนะครับก็สามารถปรึกษาสอบถามนะครับสามารถขึ้นชิ้นงานได้นะครับหรือใครที่สนใจรายละเอียดตัวไหนก็แวะเข้ามาดูชิ้นงานจริงๆได้เพราะว่างานพวกลิ้นงานชุดแต่งคาร์บอนเนี่ยบอกเลยว่ามันมีชิ้นงานที่หลากหลายและก็ราคาที่หลากหลายมากๆนะครับเราเน้นสินค้าชิ้นงานที่มีคุณภาพงานสวยเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆแน่นอนนะครับใครดูคลิปนี้อยู่แล้วนะครับอยากจะมาแต่งรถแล้วก็จบในที่เดียวนะครับล้อยางช่วงล่างระบบเบรกแล้วก็ชุดแต่งเนี่ยรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามเบอร์ที่ผมทิ้งให้ไว้ ไลน์แอดที่ทิ้งให้ไว้นะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเรามาพามาดูล้อขอบ สิบเก้า ยี่สิบ นะครับว่าเรามีสินค้าอะไรให้เลือกกันบ้างนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมแวะเข้ามาคุยกันหน้าร้านหรือติดต่อช่องทางที่ทิ้งให้ไว้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ คลิปหน้าจะพาไปรีวิวอะไรกันอีกจะพามาขายของอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆสำหรับคนแต่งรถคิดจะแต่งรถคิดถึง Racespec ขอบคุณครับ